อ่ากราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่อง Uncledin นะกับเกม One Punch Man นะครับวันนี้นะครับผมจะมาเคลียร์ข้อสงสัยนะครับในกิจกรรมชุดว่ายน้ำหรือว่ากิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับซึ่งตอนนี้กิจกรรมมันดำเนินไปถึงครึ่งหลอดแล้วนะครับใครที่พลาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเนี่ยผมว่าน่าเสียดายมากๆเลยนะครับเพราะว่าอะไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเนาะแต่โดยส่วนตัวแล้วผมมาลองลองนั่งคำนวณดูแล้วเนี่ยผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างจะคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เติมหนักหรือว่ากระเป๋าหนักอยู่แล้วนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันเลยนะครับสำหรับไอ้ skin ชุดว่ายน้ำเนี่ย skin ชุดว่ายน้ำนี้นะครับถ้าเป็นเมื่อวานนะครับจะขายอยู่ที่ในราคาห้าร้อยแปดสิบแปดตั๋วนะครับหรือว่า อ่าราวๆนะครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับถ้าเราเติมเองนะแต่ถ้าเราไปเติมผ่านร้านหรือว่าเติมคูณสองเนี่ยก็จะถูกลงไปอีกนะครับโดยที่เราจะได้เป็นกล่องแคปซูลนะครับยี่สิบกล่องนะครับแต่ว่าจากการที่ผมไปสอบถามคนที่เขาเติมแล้วหรือว่าคนที่เขาเติม มาได้สักพักแล้วนะครับเขาบอกว่า ยี่สิบ กล่องนี้ไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้รูปภาพทั้งหมด หก รูปนะครับแต่ว่าเป็นการแรนดอมเอาเพราะว่าในกล่องนี้สามารถได้เป็นตั๋วเสื้อผ้ากล่องสุ่มตราโกหรือว่าเหรียญไซตามะได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะงั้นเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ย ได้ไม่ครบก็เป็นได้อย่าลืมนะครับเมื่อกี้เราหมดไปทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเรายังได้รูปภาพไม่ครบเนี่ยเราก็ต้องมาตรงนี้อีกครับผมตรงนี้อีกนั่นก็คือตรง costume ครับผมจะมีหีบรูปภาพนะครับตรงเนี้ยเราก็ต้องมีเพชรดองไว้หรือว่าเราก็ต้องเติมเพิ่มอีกเช่นเดียวกันครับเพื่อให้ได้รูปภาพครบนะถ้าที่ผมเคยไปดูช่องอื่นๆนะครับบางช่องเนี่ยอาจจะต้องเปิดจนหมดเลยก็เป็นได้นะครับงั้นผมจะตีเป็นการันตีไว้ที่ทั้งหมดเลยนะครับนั่นก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรนะครับหกสิบกล่องคูณสองร้อยเพชรก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรนะครับตีเป็นเงินอีกประมาณ หกพัน บาทครับผมนะเพราะงั้นเนี่ย skin ซอมบี้แมนถ้าเอาครบชุดจริงๆนะครับเอาแบบการันตีจริงๆเลยนะคุณต้องมีเงินต่ำๆครับผม แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับผมโดยประมาณนะอันนี้คือที่ผมนั่งคำนวณมาแล้วนะแต่ว่าถ้าใครดวงดีจริงๆนะครับผมว่าอาจจะได้ตั้งแต่ ห้าพัน สี่พันห้าร้อย อะไรแบบนี้ก็ได้ไปแล้วนะครับโดยที่ความพิเศษของ skin นี้นะครับก็คือมีการเปลี่ยนไปของ skill ถูกไหมซึ่งตอนนี้อยู่ๆ จี เอ็ม นะครับก็เอา วิดีโอออกเฉยเลยนะครับผมก็เลยไม่ได้เปิดให้ทุกคนดูเลยแปลกมากๆเลยนะครับอยู่ๆก็หายไปเนาะโอเคผมเดี๋ยวเรามานั่งวิเคราะห์กันเลยว่าในแต่ละ step เนี่ย มันแตกต่างกันยังไงนี่ครับเรามาดูที่ step แรกนะครับหรือ step เมื่อวานนะครับ step หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมหรือว่าจ่ายเต็มนั่นเองนะครับนะจ่ายเต็มเนี่ยเราจะใช้อยู่ทั้งหมดห้าร้อยแปดสิบแปดชิ้นนะครับไอตัวแรก อ่าตัวแรก skin เนี่ยนะครับตีเป็นเงินเนี่ยคือ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับผม สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยเราจะได้เพชรคืนนะครับหลังจบกิจกรรมนะครับทั้งหมด สามพันห้าร้อย เพชรครับผมจำไว้เลยนะเราจะได้ทั้งหมด สามพันห้าร้อย เพชรแล้วผมยังไม่พอครับผมเมื่อเราเติมเสร็จแล้วเราจะได้กล่องนะครับสุ่มตัวเนี้ยยี่สิบกล่องนะครับซึ่งยี่สิบกล่องเนี้ยถ้าเราเอาไปคิดกับไอ้ที่โหมดเมื่อกี้ที่เราไปดูนะครับมันก็จะตกกล่องละสองร้อยถูกไหมสองร้อยเพชรเพราะงั้นเนี่ยเราก็เหมือนได้เพชรฟรีตัวเนี้ยมาอีก สี่พัน เพชรครับผมเพราะงั้นการเติมครั้งแรกนะครับที่ห้าร้อยแปดสิบแปดเนี่ย ห้าร้อยแปดสิบแปดชิ้นเนี่ยเราได้เพชรฟรีมาทั้งหมดถึง เจ็ดพัน นะฮะห้าร้อยเพชรกันเลยทีเดียวนะครับแสดงว่า step นี้ค่อนข้างจะคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับเงิน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทแรกนะครับโอเคครับผมต่อมาเรามาดูในส่วนของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่ตอนนี้ดำเนินการอยู่นะครับก็คือเราต้องใช้ทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบ ตั๋วครับผมในการแลก skin ซอมบี้แมนนะครับซึ่งตีเป็นเงินเนี่ยประมาณ สองพัน นะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับโดยประมาณนะถ้าเราเติมเองแต่ว่าถ้ามีคูณสองหรือว่าเติมผ่านเว็บอื่นจะถูกกว่านี้นะครับอันนี้ผมตีแบบว่าที่เรากดเข้าไปเติมทางขวาเองเลยนะครับ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทโดยประมาณนะครับได้เพชรฟรีทั้งหมดนะครับก็คือผมตีเนี่ยเนี่ย สองพันสามร้อยห้าสิบ ผมตีเป็น สองพัน เพชรโดยประมาณนะครับคือได้ สองพัน เพชรยังไม่พอผมยังจะได้กล่องสุ่มรูปภาพนะครับอีกสิบห้ากล่องซึ่งสิบห้ากล่องเนี่ยตีเป็นเพชรอีก สามพัน เพชรครับผมแสดงว่าการเติมแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะได้เพชรฟรีถึง ห้าพัน เพชรครับผมแตกต่างไหมแตกต่างนะแตกต่างจากอันแรกนะครับที่เราได้ถึง เจ็ดพันห้าร้อย เพชรเนี่ยถึง สองพันห้าร้อย เพชรเลยนะ แต่ว่าการเติมครั้งนี้ห่างกันอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทนะครับเพราะว่าครั้งแรกเราเติมไป สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเติมอยู่ราวๆ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ความคุ้มค่าก็คือห้าร้อยบาทต่อ สองพันห้าร้อย เพชรนะครับเห็นความแตกต่างเลยเนาะห้าร้อยบาทจริงๆเนี่ยไม่ควรจะได้ถึง สองพันห้าร้อย เพชรนะครับ สองพันห้าร้อย เพชรนี้ถือว่าเยอะมากๆนะครับนะและห้าร้อยบาทเนี่ยก็ไม่ควรจะได้ขนาดนั้นนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าใครมีงบจริงๆเติมได้จริงๆอ่ะควรจะเติมตั้งแต่ห้าร้อยแปดสิบแปดนะครับแต่มาพูดตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้วถูกไหมใช่เพราะงั้นผมว่าไอ้ตรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เติมได้เหมือนกันนะเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูตอน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ยังมีเวลานะครับตอนนี้ผมทำคลิปเนี่ยมันยังไม่ถึง สี่สิบ นะแต่อีกหกชั่วโมงเนี่ยมันจะถึง สี่สิบ แล้วเพราะงั้นผมจะรีบทำนะครับว่า ควรจะเติมตอนไหนมากกว่ากันคือเหมือนที่เขาบอกตรงนี้แหละครับว่ายิ่งเติมเร็วเนี่ยมันยิ่งได้ของดียิ่งได้เยอะถูกไหมครับก็อย่างที่เขาว่าจริงๆนะครับโอเคครับผมต่อไปเป็น part สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่กำลังจะถึงนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมไปนั่งคำนวณมาแล้วนะครับมันจะใช้ทั้งหมดประมาณสามร้อยห้าสิบสองชิ้นครับผมสำหรับตัวแรก skin นะครับซึ่งสามร้อยห้าสิบสองชิ้นเนี่ยตีเป็นเงินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะครับนะก็แตกต่างกับ ตอนซื้อเต็มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ หนึ่งพัน บาทไทยเลยนะซึ่งเพชรที่ได้ฟรีนะครับเพชรที่ได้ฟรีนะ ผมเดานะครับ ตอนนี้ สองพัน ใช่ไหมผมคาดการณ์ว่าตอนที่มันเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะคืนเพชรมาแค่ หนึ่งพัน ครับผม โดยประมาณนะ แล้วก็ได้กล่องมา สิบ กล่องครับผม ซึ่งตีเป็นเงินก็ประมาณ สองพัน เพชรครับผม เพราะงั้น step เนี้ยจะได้เพชรทั้งหมดฟรีนะ สามพัน เพชรครับผม โดยประมาณนะ ก็จะแตกต่างกันค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ก็คือจะแตกต่างกับ step แรกนะครับ ที่เติม สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย อยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย เพชรนะครับ ซึ่ง สี่พันห้าร้อย เพชรเนี่ย ถ้ามาตีเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ย ผมว่า สี่พันห้าร้อย เพชรคุ้มนะ หนึ่งพัน บาทได้เพชรตั้งเกือบ ห้าพัน อันนี้คุ้มมากๆนะครับนะ ก็ถ้าใครมีงบก็ยังยืนยันนะครับผมว่าเติมตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะครับนะ ส่วนถ้าเรามาเทียบ นะครับ ห้าพัน เพชรกับ สามพัน เพชรนะครับ แล้วมาดูค่าแตกต่างตรงนี้นะครับ ตรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะเห็นว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะโดยส่วนตัวผม เพราะว่าตอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตอนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จ่ายไป สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วน ตอน เอ่อ ตอน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จ่ายไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท ต่างกันอยู่ประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่ง ห้าร้อย บาทตรงเนี้ยแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณ สองพัน เพชร นะครับ สองพัน เพชร ก็ ก็ยังโอเคนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมก็ยังการันตีอยู่ว่า ยิ่งเติมมากก็ยิ่งได้เยอะครับ แล้วก็คุ้มกว่าโดยประมาณอยู่แล้วนะครับ ห้าร้อย บาทกับ สองพัน เพชรก็ยังโอเคนะครับ ไม่ได้น่าเกลียดมากๆนะ เพราะงั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าใครยังเติม ห้าแปดแปด ไม่ทันผมว่าเติม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังโอเคนะครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อย บาท แล้วได้เพิ่มมาอีก สองพัน เพชรเนี่ย คุ้มกว่านะครับ คุ้ม คุ้ม คุ้มมากๆนะครับ โดย โดย โดยความคิดของผม เพราะยังไงสุดท้ายครับ เราก็ต้องเอาเพชร ไป ไปแลกไอ้กล่องเนี้ยเพื่อมาสุ่มรูปภาพซอมบี้แมนให้มันครบอยู่ดี ถูกไหมครับ เออ ประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็ step สุดท้ายครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดมาแล้วนะครับ เราจะต้องจ่ายอยู่ทั้งหมด สองร้อยสามสิบห้า ชิ้นครับผม หรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นครับผม ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นครับ หรือถ้าใครไปเติมทางอื่นหรืออย่างอื่นอาจจะถูกลงกว่านี้อีกนะ ซึ่งผมบอกเลยว่า step นี้ค่อนข้างคุ้มนะครับ ถ้าใครไม่ได้สนใจพวกไอ้กล่องนี้ไม่ได้สนใจว่าชุดว่ายน้ำอย่างนี้ฉันไม่ได้รีบ ฉันไม่ได้สนใจอะไรเนี่ย ผมว่า step นี้ก็คุ้มเหมือนกันนะครับ โดยที่เราจะได้กล่องอยู่ทั้งหมด ห้า กล่องนะครับ ห้า กล่องนั่นก็คือ เราจะได้เพชรฟรีประมาณ หนึ่งพัน เพชรเนาะจากกล่อง ห้า กล่อง ยังไม่พอนะครับ เรา เราน่าจะได้เพชรคืนตอนจบเนี่ยอีกประมาณ ห้าร้อย เพชร อันนี้ผมเดานะครับว่าประมาณ ห้าร้อย เพชร เพราะว่าตอน step สี่สิบ น่าจะเหลือ หนึ่งพัน แล้วตอนสุดท้ายจะเหลือประมาณ ห้าร้อย เพชรนะครับ ซึ่งรวมกันเนี่ย step นี้จะได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรครับผมนะ ก็แสดงว่าเพชรมันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ rate โดยเฉลี่ยก็คือถ้าเราเติมตอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราได้ทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย เพชรนะครับ ถ้าเราเติมตอน สี่ร้อยเจ็ดสิบ อ่า หรือตอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน เพชร ตอนที่ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้อยู่ทั้งหมด สามพัน เพชร และตอนสุดท้ายคือเติมลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะได้อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนคงเห็นภาพแล้วเนาะ ก็จะจะแตกต่างกันประมาณเท่าเท่าเท่าไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าถามผมนะ ถ้าไม่รีบจริงๆอ่ะ ผมแนะนำให้รอครับ รอตอน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เออ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไรรู้ไหม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ต่างกับอันแรกเยอะไหม เยอะนะ แต่ว่าไอ้กล่องเนี้ยมันมีขายไง เข้าใจไหม คืออันนี้ผมแนะนำสำหรับคนที่ไม่อยากเติมเยอะนะ มันมีขายครับ มันมีขายอยู่ตลอดนะครับ เนี่ยมีขายอยู่ที่ไอ้หีบรูปภาพอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นถ้าเราไม่ได้ไปหวังไอ้เพชร เจ็ดพันห้าร้อย เพชรตรงเนี้ยครับ ไม่ได้ไปหวัง ไม่ได้ไปแคร์ ไม่ได้ ฉัน no สน no care ฉันไม่อยากเติมเยอะ ฉันไม่อยากเติมจนถึงเกือบ สามพัน ฉันไม่อยากเติมขนาดนั้นนะครับ เพราะงั้นเนี่ย สู้เราเติมแค่เนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ในตอน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเรามานั่งเก็บเพชรนะครับ ดองเพชรแล้วมาซื้อรูปอันเนี้ยให้ให้มันครบ หกสิบ กล่อง แล้วเผื่อเราได้การันตี คือ หกสิบ กล่องเหมือนจะการันตีอยู่แล้วด้วยซ้ำมั้งเนาะ แล้วเราก็ได้อยู่แล้วครับนะ ซึ่งตรงนี้ผมว่าน่าจะดีกว่า แล้วก็ประหยัดเงินของพวกท่านมากกว่านะครับ ประหยัดได้ถึงเกือบ สองพัน บาทเลยทีเดียว เออ ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่ายังไงเนี่ย ถ้าเราเติมไปนะครับ ถ้าเราเติมเต็มจริงๆอะ สมมุติถ้าเราเติมไอ้ ไอ้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆอะครับ เราได้มา ยี่สิบ กล่อง และ ยี่สิบ กล่องเนี้ย ก็ไม่ได้การันตีนะว่าเราจะได้ครบทุกรูป ถูกไหม เราก็ต้องมาเสียเพชรตรงนี้อยู่ดีครับ เราก็ต้องมาเสียเพชรเติมตรงนี้อยู่ดีนะครับ เติมไอ้ตรงกิจกรรมรูปภาพตรงนี้อยู่ดีนะครับ ตรงคอสตูมตรงเนี้ย เพื่อให้มันครบอยู่ดี เพราะงั้นผมรู้สึกว่าถ้าไม่ได้รีบจริงๆอะครับ ถ้าไม่ได้สนใจจริงๆอะครับ ผมว่ารอตอนมันถูกที่สุดน่าจะคุ้มกว่านะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเองนะครับนะ ดีกว่าคุณไปเสียเกือบ สามพัน นะครับ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย นะครับ ถ้าใครรีบมากๆ เดี๋ยวเติมแพ็คนี้อัดเข้าไปอีก โอ้โห หมดเยอะเลยทีนี้นะครับ หมดเกือบหมื่นนะ หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน กว่าบาท อะไรเงี้ย มันก็ยิ่งแพงถูกไหม เออ เพราะงั้นอันนี้เป็นทางออกนะครับ ให้ใครที่รู้สึกว่าไม่มีเงินเยอะแต่อยากได้นะครับนะ ผมว่าซื้อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คุ้มเหมือนกันนะครับ และน่าจะดีด้วยนะครับสำหรับคนไม่มีงบมากเนาะ เพราะงั้นใครที่กำลังรอ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ เดี๋ยวรอจัดกันได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ซื้อแพ็คเต็มไปแล้ว ผมว่ามันก็คุ้มใน ในระดับที่ถ้าคุณเติมแบบนั้นเป็นปกติอยู่แล้ว ผมว่ามันคุ้มที่สุดแหละนะครับสำหรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วน สี่สิบ กับ ยี่สิบ เนี่ย ผมว่ากลางๆ มัน มัน มันไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้แย่มากนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้สายเติมจริงจัง หรือเราไม่ได้สายเติมน้อยจริงๆอ่ะ ผมว่าก็โอเคเนาะ แต่ถ้าผมแนะนำถ้าคุณเติมประมาณนี้อยู่แล้ว ผมแนะนำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แรกไปเลยครับ คุ้ม แต่ถ้าคุณไม่ได้เติมขนาดนี้คุณเติมแบบเดือนละพัน เดือนละอะไรเงี้ย รอ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คุ้มเหมือนกัน แล้วคุณดองเพชรซื้อไอ้กล่องเนี้ยเอานะครับ คุ้มกว่า ส่วนเพชรที่ได้คืนมาไม่ต้องสนใจครับ ถ้าเราไม่ได้สนใจเราสายดองอยู่แล้วเราสบาย ถูกไหม ถ้าเป็นสายฟรีอยู่แล้วอะครับ ถ้าเราอยากได้จริงๆนะครับ ก็จัดกล่องนี้ดีกว่าเนาะ แต่ว่าบางคนก็จะบอกว่าแต่ผมไม่มีซอมบี้แมนครับ อันนั้นคือจบครับ ไม่ต้องซื้อครับนะ โอเคเนาะ <laughs> โอเคครับผมนะ ก็ประมาณนี้ละกัน วันนี้ผมมานั่งวิเคราะห์ให้ดูง่ายๆเนาะ เผื่อใครที่กำลังงงกิจกรรมนี้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สรุปก็คือใครที่เติมหนัก สามพัน สี่พัน ได้สบายๆเนี่ยก็จัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับ ส่วนใครที่เป็นสายชิลสายเติมน้อยๆนะครับ เติมทีละพันนิดๆพันพันพันก็เนี่ยครับ อันสุดท้ายนะครับ พี่ว่าคุ้มนะครับ ก็คือพันเดียวแลกกับ skin ซอมบี้แมนที่มันเปลี่ยนด้วยก็ค่อนข้างคุ้มอยู่นะครับ ส่วนใครไม่เติมนะครับ แบบพี่ที่ไม่เลิกที่เลิกเติมไปแล้วก็เดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันแล้วกันว่าแบบไหนเนาะ <laughs> โอเคครับผมนะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับกิจกรรมชุดว่ายน้ำนะครับถ้าใครมีคำถามตรงไหนก็มาคอมเมนต์ถามกันได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมเชียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือจ่ายเต็มกับจ่ายน้อยที่สุดไปเลยนะครับสองอันนะครับ ส่วนตรงกลางไม่ต้องครับผมปล่อยมันไปนะเพราะว่าถ้าเรารู้สึกว่ามันลดนิดเดียวเราก็ไม่รู้สึกไม่ค่อยโอเคเนาะถ้าลดก็ต้องลดให้สุดไปเลย ถ้าจะซื้อให้ ให้ดีก็ต้องซื้อให้ดีที่สุดไปเลย อะไรประมาณนี้ถ้าซื้อให้ถูกก็ต้องถูกที่สุดไปเลย พี่แนะนำแบบนั้นนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ เอ่อ สำหรับการรีวิวนะครับกิจกรรมใหม่นะครับ ชุดว่ายน้ำแสนสนุกนะครับอลังการงานสร้างสุดๆไปเลยนะครับ วันเดียวปุ๊บลบคลิปเลยประมาณนั้นนะครับโอเคครับผมนะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ ที่รับชมรับฟังกัน เดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับ จะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามนะครับสำหรับวันนี้กิจกรรมชุดว่ายน้ำนะครับสำหรับทุกคนเนาะก็ใครที่มีข้อสงสัยข้อกังขาก็วันนี้ผมมาขายให้แล้วเนาะแต่ถ้าใครยังงงอยู่ก็สามารถพิมพ์ถามผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับผมไว้ไว้เจอกัน อี พี ต่อไปจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับผมบ๊ายบาย
そうか。